สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำโรตีนะคะ โรตีนี้เราซื้อมาจากร้านขายของนะคะแขก นะคะ แต่ที่เมืองไทยถ้าเราจะกินเมื่อก่อนมันจะมีรถเข็นใช่ไหมคะ ที่ขายโรตีที่เขาเข็นขายอ่ะแต่ที่นี่สะดวกค่ะ ก็มีอย่างนี้มาให้เลยเราแค่เอามาดาดกับกระทะนะคะ แต่เมืองไทยตอนนี้ก็คงจะมีแล้วนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ มีแปดแผ่นค่ะอันนี้แต่ละสาวไทยจะกินแผ่นเดียวพอนะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เราก็เอาไป ดาดกับกระทะนะคะ แต่จะมาตั้งกระทะนะคะเพื่อ ทำโรตี ใส่เนยลงไปค่ะ ให้เนยมันละลายนะคะ ก็จะใส่แผ่นโรตีลงไปค่ะ ละลายละลายแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วเอาขึ้นค่ะ พลิกค่ะ กลับด้าน อืม แล้วค่ะเอาขึ้นนะคะเอาประมาณนี้ นะคะ โรตีของเราก็เสร็จเรียบร้อยไปกินกันค่ะ